สาวกัมพูชาอยู่ในไทย ผากถึงเขมร หลังที่มีกระแสเขมรกัมพูชาไม่พอใจนะครับ แล้วต่อว่าเธอว่าไม่รักชาติ ไม่ยอมกลับบ้านนะครับ นี่คือคนเขมรอยู่ในไทยนะครับ สาวคนนี้เลยตอบโต้กลับเลยครับ ผมบอกว่า มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกครับ เขาบอกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ยังไงดูแลครอบครัวตัวเองให้ได้ก่อน ค่อยมาเป็นห่วงเขา เขาบอกนะ ยังไงเขาก็ยืนยันว่าจะอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะอยู่ในประเทศไทย เขาไม่ยอมกลับเขมรนะ เขาไม่หลงเชื่อ ไม่หลงกลฮุนเซนบอกให้เขากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปนะครับว่าเขาจะพูดอย่างไรนะครับ ไปชมคลิปด้วยกันเลยครับผม
กูไม่ได้ลืม แต่กูไม่กลับจำไว้ด้วยไม่ต้องถาม แล้วก็ไม่ต้องด่า กูไม่แคร์เพราะมึงเองก็ไม่ได้หาเลี้ยงครอบครัวกูอยู่แล้วใช่ปะเพราะตัวมึงเองก็ลำพังก็หาเลี้ยงครอบครัวตัวเองแทบจะไม่รอดแทบจะไม่มีกินอยู่แล้วไม่ต้องมาสนใจชีวิตกูหรอกสนใจชีวิตตัวเองก่อนจะดีกว่าไหมเออไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนกูหรอกนะเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดูแลครอบครัวตัวเองให้มันมีข้าวมีน้ำกินเพียงพอสามมื้อก่อนสามเวลาก่อนนะกูจะกลับหรือไม่กลับเรื่องของกูฝากมึงด้วยล่ะ
นี่แหละครับ สะใจไหมครับ แม้แต่คนเขมรด้วยกัน เขายังไม่เข้าข้างกันเลยครับนะ แต่สาวคนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทย คนที่เขารู้จักว่าบุญคุณประเทศไทยเป็นอย่างไร เขาถึงไม่ยอมกลับ เห็นไหม ประเทศไทยให้ที่อยู่ที่พักที่อาศัย ให้น้ำให้ข้าวกินนะครับ มีห้องนอนแต่คนเขมรด้วยกัน ไม่พอใจเธอ เธอเลยออกมาต่อว่านะ นะ ให้ดูแลครอบครัวตัวเองก่อน ค่อยมาเป็นห่วงคนอื่น หาข้าวกินให้ได้ก่อน วันละสามเวลา ค่อยมาเป็นห่วงคนอื่น อยากให้คนอื่นกลับ บอกว่าสาวเขมรคนนี้ไม่รักชาตินะ ไม่รักประเทศเขาบอกได้เลยว่าถ้ากลับไปงานก็ไม่มีทำ ข้าวก็ไม่มีจะกิน แล้วจะไปทำอะไรนะ <coughs> นี่แหละครับ คนเขมรด้วยกัน เขายังไม่เข้าข้างกันเลย นับประชาอะไร คนอย่างพวกเราจะไปแคร์เขานะ ผมถึงเห็นแล้วถึงบอกว่า โอ้โห สาวคนนี้ หัวใจไทยไม่ใช่น้อยนะครับ ที่เขายืนยันเขาจะอยู่ เขาไม่ยอมกลับนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะ น้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรก็ช่าง เขาไม่ยอมกลับนะ สาวเขมรคนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมกลับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประเทศไทยเหมือนบ้านหลังที่สองของเขา ที่คนไทยให้อาศัยให้ที่อยู่ให้ที่พิงพักพิงอาศัยนะครับ ที่ทำมาหากินของเขา เดี๋ยวไปชมคลิปด้วยกันนะครับ
ถ้าเรื่องของประเทศชาติมันไม่ได้เกี่ยวกับฉันแต่ความรู้สึกของฉันก็แค่นั้นจริงๆอ่าแค่นั้นจริงๆที่ฉันไม่ชอบผู้นำการบริหารประเทศแค่นั้นจริงๆนะถ้าคุณบริหารประเทศดีอ่ะเอาลูกมาแล้วลูกบริหารประเทศดีเจริญก้าวหน้าอันนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับประชาชนของเขาไม่ใช่สำหรับฉันต่อให้ประเทศร่ำรวยหรือว่าประเทศล่มจมฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาอยู่แล้วนะเพราะใจของฉันได้ปักหลักอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะประเทศไทยแผ่นดินไหวน้ำท่วมฉันก็จะสู้อยู่ที่นี่ฉันก็จะสู้อยู่ที่นี่ฉันต้องหนีภัยไปไหนอ่ะเพราะบ้านเกิดของฉันอยู่ไม่ใช่ว่าบ้านเกิดบ้านอีกหลังหนึ่งของฉันคืออยู่ที่ไทยคุณเข้าใจปะเยี่ยมขอบคุณค่ะอืม
นี่แหละครับ เป็นไงล่ะครับผม ทุกคนได้ฟังแล้ว ชื่นใจไหมครับ เพราะเขายืนยันว่าจะไม่กลับประเทศเขมรนะครับ เพราะบ้านหลังที่สองก็คือประเทศไทยที่ให้ชีวิตของเขาได้ดิบได้ดี ได้ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่แหละครับ คนเขมรที่เขาไม่ลืมบุญคุณ ที่เขารู้จักว่าอันไหนบุญคุณที่คนไทยนี่มอบให้ แต่คนที่ไม่รู้จักบุญคุณเสือกมาพูดให้เขาว่าไม่รักชาติเออถ้าคุณเก่งจริง คุณเอาลูกขึ้นมาบริหารประเทศ ให้ประเทศของคุณเจริญรุ่งเรือง มีการมีงานทำ ทำไมเขาต้องมาทำงานประเทศไทย ทำไมเขาถึงรักประเทศไทย นี่แหละครับ สิ่งที่สาวเขมรคนนี้พูดไว้ว่าจะปักหลักอยู่ประเทศไทย เหมือนบ้านหลังที่สองของเขา ผมเห็นแล้วผมซาบซึ้งใจแทนนะครับที่แล้วก็ดีใจแทนคนไทยด้วยนะยังมีคน เขมรว่า คนดีๆก็ยังรักประเทศไทยนะส่วนคนไม่ดีคนที่ชอบทำร้าย แกล้ง ทำนู่นทำนี่กับประเทศไทยสุดท้ายมาเห็นไหมครับ ตกงานไม่มีงานทำ ไม่มีที่จะกิน นะภัยพิบัติน้ำท่วม มีทุกอย่าง นะครับคนที่เขารู้จักว่าบุญคุณประเทศไทยเนี่ยคือเขา จะรักษาไว้ เขารักษา น้ำใจคนไทย นะ นายจ้างไทยให้ชีวิตดีๆกับเขา ถือว่า ก็เป็นบุญคุณแล้วครับนี่แหละครับบุญคุณที่ นายจ้างไทยให้กับพวกเรานะครับ และสาวเขมรคนนี้บอกได้เลยนะว่า แม้จะน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรก็ช่างนะเขาจะขอยืนยัน ปักหลักอยู่ที่ประเทศไทย ไม่ยอมกลับไป เป็น ขี้ข้าหรือว่า ทาสของฮุนเซนให้คอย รับใช้ประเทศอยู่ตรงนั้นนะเขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ประเทศไทยเขามีความสุข กว่าอยู่เขมรนะครับ บอกได้เลยนะว่า คนเขมรนี่ คนดีๆก็แบบนี้แหละครับ นี่แหละครับคนดี คนเขมรนะ ผมไม่ได้ว่าจะ ย้องแบบว่าชื่นชมนะก็คือเขาดีเขารู้จักว่า ประเทศไทยเราควรทำอย่างไรกับนายจ้างกับคนที่ให้ ชีวิตกับใหม่กับเรา และให้งานทำกับเรา ได้มีกินมีอยู่ ไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปลักลอบเข้ามานะครับเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแต่ทุกวันนี้ เขมรไม่มีสิทธิ์เข้ามาประเทศไทยนะครับ แล้วยังมีลักลอบเข้ามาแทบทุกวัน นะครับที่เข้ามาทำงานประเทศไทยนะที่เขาจะ เพื่อจะมาทำงานในประเทศไทยให้ได้ ไม่ว่าจะ มาเส้นทางไหนช่องทางไหนก็ไม่รอดไม่พ้นเจ้าหน้าที่ไทยเพราะว่า คนไทยเจ้าหน้าที่ไทยเคร่งครัดและ รักษา ชายแดนไว้ ไม่ให้เขมรเข้ามานะครับ ส่วนคนที่อยู่ประเทศไทยนะผมขอบอกเลยนะว่า พวกคุณอยู่ พวกคุณทำดี แต่ถ้าพวกคุณทำระยำวันไหน วันนั้น ผลกรรม จะตามไปหาพวกคุณนะครับ นี่ผมจะฝากถึงว่าแรงงานเขมรนะที่อยู่ในไทยนะ ผมก็เป็นแรงงานเหมือนกัน แต่ผมทำไมผมต้องออกมาพูดถึงแรงงานเขมร ที่เขาชอบทำให้ ตัวเองเดือดร้อน ไม่มีงานจะทำไม่มีอะไรจะกิน นี่แหละครับ ที่เขาไปทำเพราะว่า เขาสร้าง เพื่อรักชาตินะพวกที่กลับบ้านไปคนที่คลั่งรักชาตินะรักประเทศ นะครับ รักประเทศแล้วได้อะไรครับ ไปขอทานเหรอ ลักลอบเข้ามาเหมือนเดิมนะ เออสุดท้ายมาอ้อนวอนขอความเห็นใจจากคนไทยให้คนไทยเปิดด่าน สุดท้ายคนไทยปฏิเสธไม่เปิด ปิดถาวร นะครับ ลักลอบกันเข้ามาก็โดนจับเสียเงินไปเปล่าๆ เนี่ย ผลกรรมที่พวกคุณทำ นะโดนฮุนเซน ปั่นหัว และขูดสมองพวกคุณให้พวกคุณ หลงเชื่อกลับบ้านไปว่ามีงานรองรับงานทำอย่างงู้นอย่างนี้ นะ นี่แหละครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากถึง แรงงาน ต่างด้าวหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปหรือว่าคนไทยทุกคนที่เข้ามาชมคลิปก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับใต้คลิปคลิปนี้นะครับผมว่าผมพูดถูกหรือผมพูดผิดนะครับคนที่ ควรรักษาน้ำใจคนไทยไว้คือคนที่ดี นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกราบคำว่าสวัสดีครับผม